อร่อยอ่ะ โอ้โห นิ่มมาก เฮ้ยเขาทอดมาแบบกำลังดีน่ะ กำลังดี <laughs> ยังไม่ตื่นอ่ะยังเช้าอยู่
วัตถุทรงกลม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peach Pinit นะครับ กับรายการวัตถุทรงกลมครับ และวันนี้เรากลิ้งมาที่นี่ครับ Blue Lotus Hua Hin ครับ นี่นะครับ แล้วพอเรามาเช็คอินที่นี่นะครับ ก็จะมี welcome drink ด้วยแล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย
เป็นผ้าเย็น
อ๋อ อันนี้คือผ้าเย็น นี่ โอเค นี่ครับ ขอบคุณครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันครับ มาดูห้องกันหน่อยดีกว่านะครับ และห้องที่เรามาพักวันนี้นะครับ คือ Thai Standard Room นะครับ ราคาปกติจะอยู่ที่ 3,150 บาท ส่วนราคาและโปรโมชั่นเนี่ยสามารถสอบถามได้ที่เพจของทางโรงแรมได้เลยนะครับ มาดูสิครับเขามีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ตู้โอ้ใหญ่เนาะตู้เสื้อผ้าดูสิ ว้าว เปิด2บานเลยนะ มีอะไรบ้างโอ้ยเธอ ไม้แขวนเยอะไปไหนเนี่ย ดูสิ ไม้แขวนเยอะมาก แล้วก็มีเสื้อคลุม2ตัวนะครับ แล้วก็นี่ร่ม2คัน แล้วก็มีนี่ ไดร์เป่าผมของ Panasonic ด้วย แล้วก็ตู้เซฟใช่ป่ะ เก็บของมีค่าใช่ไหม แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อกล่องใส่ของ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ไม้ขีดไฟเหรอ แล้วก็อันนี้นี่ กระเป๋าให้ยืมไปสระว่ายน้ำนี่เก๋ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่ ยืมไปสระว่ายน้ำเก๋ๆแล้วก็มี slipper ด้วย2คู่นี่ slipper แบบนี้บางๆ2คู่ โอเค อ่ะไปดูส่วนอื่นกันต่อ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมินิบาร์เนาะ ก็จะมีกาน้ำนะ นี่กาน้ำร้อน แล้วก็มีน้ำให้1 2 3 4หูน้ำให้4ขวดเลยอ่ะแล้วก็เยอะอยู่นะ โอเคเลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไง มีแก้วแล้วก็มีเนี่ยที่รองแก้ว ไมโลกาแฟชา ทานได้ฟรีนะครับ เตียงที่เราจองมานี่จะเป็นแบบ twin bedroom ก็คือจะเป็นแบบ2เตียงเนาะ ขอดูความแบบว่า โอ้โห นิ่มมาก เฮ้ยโอ้ยเด้งดีมากอะ เด้งดีมากอะอย่างนี้เลย เด้งดีมากเลยนะครับมี2เตียงตรงนี้แล้วก็มีอันนี้ก็นอนเล่นได้นะอันนี้จะเป็นเหมือนแบบ พักผ่อนหย่อนใจเนาะอันนี้ก็จะแบบอย่างเงี้ย ตายกินอิ่มมาอะไรเงี้ยนอน แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เหมือนแบบ นั่งใส่รองเท้าเนาะ ใช่ไหมแล้วก็ลิ้นชักเก็บของไม่มีอะไร แล้วก็ทีวีรีโมท เก้าอี้นะครับไว้แบบนั่งทำงานได้ จะบอกว่าที่นี่ ปลั๊กเขาเยอะมากเลยนะหลายจุดมากเลยอ่ะแล้วก็นี่ครับนอกจากจะมี welcome drink แล้วยังมี welcome fruit ด้วยใส่ฉลอมน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้นะครับ นี่นะครับแล้วเราก็พามาดูด้านนอกนะครับวิวของห้องเราจะเป็นแบบนี้เลย นี่วิวจะแบบว่าติด ด้านหน้าตรงทางเดินอย่างนี้เลยนะ โอ้ร่มรื่นอยู่นะโอเคเลยอ่ะ ก็จะสามารถมาจิบกาแฟได้ยามเช้าตรงนี้เลยนะครับบรรยากาศดีมากเลยอ่ะแล้วก็พอเล่นน้ำเสร็จเนี่ยก็เอาเนี้ยมาตากผ้าเช็ดตัวได้เลยนะดีเหมือนกันนะ นี่เขามีกระจกให้แต่งตัวด้วยนะบานใหญ่มากเลยอ่ะตรงเนี้ยดูสิ แต่งได้แบบเต็มตัวเลยนะแล้วก็นี่เลยครับประตูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะแยกส่วนเปียกกับส่วนแห้งอย่างชัดเจนเลยอ่ะแล้วก็อุปกรณ์อะไรก็มีให้หมดเลย แล้วก็เอามาดูห้องน้ำสิ โอ้ห้องน้ำเป็นแบบนี้เป็น rain shower นะมีสองแบบมีแบบเป็นฝักบัวกับแบบ rain shower อย่างเงี้ย ที่แบบเหมือนฝนตกลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็มีน้ำอุ่นกับน้ำเย็นแยกกันนะครับแล้วก็ขวดแชมพู conditioner แล้วก็อะไรเนี่ย shower gel อ๋อเขาจะเป็นขวดแบบนี้ไว้ให้เลยนะ ห้องน้ำก็ ดีอยู่นะ ส่วนอันนี้จะเป็นหน้าต่างบานเกล็ดทางห้องน้ำนะบางคนจะเอ๊ะเปิดแล้วจะโป๊หรือเปล่านี่ ไม่โป๊มันแค่เป็นแบบเป็นฝ้าขาวๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคอยู่นะเนี่ย และสำหรับห้องนี้นะครับ523นะครับเป็น adjoining room นะครับถ้ามาพักเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยก็สามารถแบบว่าเปิดประตูเชื่อมถึงกันได้เลยนะครับ อย่างนี้เลย นี่ ไปได้อีกห้องนึงได้แบบนี้ เดี๋ยวเราขอจัดของแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆโรงแรมกันนะครับเฮ้ยเตียงนุ่มมากเลย ที่ Blue Lotus Hua Hin นะครับ นอกจากจะมีห้องพักหลากหลายรูปแบบให้บริการแล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้เราทำด้วยนะครับ นี่เลยครับ สนามเปตองนะครับวอลเลย์บอลชายหาดครับ แล้วก็นี่เลยครับ สนามสเก็ตบอร์ด แล้วก็นี่สนามเทนนิสนั่นเองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราห้ามพลาดก็คือจักรยานนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปปั่นเล่นกันดีกว่าครับ หูจะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ นี่มียิงธนูด้วยอ่ะ เฮ้ยน่าเล่นอ่ะ อันนี้ใช้บริการฟรีป่ะครับ
จักรยานบริการฟรี ตาธนูจะอยู่ด้านในนะครับ ประมาณนั้น ต่อซ้ายแค่จะขวาเลยแล้วปล่อยนิ้วเลยหนึ่งสองสาม ปล่อย ได้อยู่
กิจกรรมยิงธนูนี้ก็คือมีค่าบริการใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม100 บาทได้20 ลูกครับ
อ๋อได้20ลูกส่วนจักรยานนี่ก็คือฟรี
อ่า ฟรีครับผม
แล้วก็มีอะไรที่แนะนำอีกครับ
หลักๆก็จะมีสนามเทนนิสแล้วก็มีสนามพิกเคิลบอลครับ
โอ้พิคเคิลบอลนี่คือยังไงครับเนี่ย
พิกเคิลบอลมันเป็นกีฬาเพิ่งนำเข้ามาใหม่ครับมันเล่นคล้ายๆเทนนิสแต่เล่นง่ายกว่า
อ๋อ
ไม่ต้องเคลื่อนที่เยอะเหมือนเทนนิส
อันนั้นมีค่าบริการไหมครับ
อ่า อันนั้นไม่มีครับบริการเล่นฟรี
อ๋อไม่มีเหมือนกัน แล้วก็ลานตรงนั้นล่ะครับ
อันนั้นเป็นลานสเก็ตครับ
อ๋อสเก็ต
ก็ถ้าเกิดเอาสเก็ตมาก็เล่นได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
อ๋อเออดีเหมือนกันเนาะ
ทำเยอะ <laughs> ครับผม
ขอบคุณครับ นี่แล้วเขามีบริการสปาด้วยนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็จองล่วงหน้ามาได้เลยนะครับ จะบอกว่าตอนเช็คอินเนี่ยเราได้บัตรส่วนลดด้วยนะ น่าลองเหมือนกันนะ และนี่นะครับบริการสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยอ่ะ จะบอกว่าสระว่ายน้ำนี่ติดริมหาดนู่นเลยอ่ะ เออดีเหมือนกันเนาะ กว้างมาก ไปเปลี่ยนชุดก่อน ตรงนี้จะเป็น pavilion นะครับ ติดกับสระว่ายน้ำนะครับ ไว้ทานอาหารมื้อเย็นได้เลยนะครับ มารองท้องกันก่อนนะครับ กับพิซซ่านะครับฟุงกี้อีซาซิเซียนะครับโอ้ชื่อเรียกยากอยู่นะเนี่ย ก็คือใส่อะไรบ้างอ่ะ ก็คือจะมีเห็ดกับไส้กรอกใช่ไหม
แล้วก็ชีส
เนี่ย อ๋อ แล้วก็มีชีสด้วย
มอสซาเรลล่า
มอสซาเรลล่า ก็หลายอย่างอยู่นะ เป็นพิซซ่าเตาถ่านเนาะ
ที่นี่เป็นพิซซ่าเตาถ่าน
ดูสิ ดูสิ โอ้ เยอะมากเลยอะ แล้วก็เขามีซอสมาให้ด้วยนะ เป็นซอสมะเขือ
เพราะว่าอันนี้เขาโรยออริกาโนมาให้อยู่แล้ว
ใช่ใช่เขาโรยออริกาโนมาให้อยู่แล้ว ขอชิมก่อน อร่อยอ่ะ ตัวชีสอร่อยมากเลยแล้วก็ ตัวแป้งอ่ะ หอมเตาถ่านมาก แล้วก็หน้าแบบกัดไปก็คือแบบเต็มๆเลยนะ
อันนี้ห้องอาหารอะไร
อันนี้ชื่อห้องอาหารว่า The Pavilion ก็เขาจะมีบริการอาหารแล้วก็พวกค็อกเทลเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็มาสั่งกินกันได้บรรยากาศก็อยู่นี่เลยริมชายทะเล วิวแบบว่า ลมเย็นสบาย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนอร่อยนะเนี่ย ได้เลยอ่ะ ส่วนพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับเราจะมาทานกันที่ห้องอาหารด้านหลังตรงนี้เลยครับ พอดีวันนี้ตอนแรก plan ตอนเย็นเราจะกินอาหารเย็นกันที่โรงแรมใช่ไหมครับแต่มีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยก็คือออกไปกินข้างนอกนั่นเองแล้วเราก็ไม่ได้หยิบกล้องไปด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายมาเอามือถือถ่ายมาแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับและเดี๋ยวก็วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูรายอาหารเช้าพรุ่งนี้นะครับสวัสดีตอนเช้าครับเดี๋ยวเราไปตักอาหารเช้ากันดูดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรให้เราทานบ้างนะครับก่อนที่จะไปตักเนี่ยก็สวมถุงมือแล้วก็หน้ากากด้วยนะครับไป นี่เขามีอันนี้ด้วยนะ Egg Station นะครับก็จะมีเนี่ยไข่ดาวออมเล็ต แล้วก็อะไรเนี่ยอีกเยอะแยะเลยอะ ทำใหม่ๆเลยอะ เนี่ยเลือกท็อปปิ้งได้ด้วยตั้งเยอะนะ เนี่ยหน้าตากับข้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผัดผักรวมเนาะ คั่วกลิ้งไก่เหรอเฮ้ยน่ากินอยู่นะเนี่ย เหมือนกะเพราเลยอะ กะเพราหรือเปล่า อันนี้ข้าวผัด อ๋อข้าวผัดเบคอน อ๋ออันนี้ข้าวขาวโอเคมาทางนี้บ้างอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยไส้กรอกไก่เหรอ เอ้ยน่ากินนะเหมือนมีแบบพริกไทยดำด้วยเนาะ เออเลิศอ่ะแล้วก็ เบคอน อ๋อเนี่ยคนไม่กินข้าวก็กินอย่างนี้ได้เนาะกินกับขนมปัง อันนี้ก็ pork sausage ก็ไส้กรอกหมู Rosemary potato อ๋อ มันฝรั่งนึ่งไง เออ น่ากินอยู่นะ เป็นเครื่องเคียง Grilled tomato มะเขือย่าง สำหรับสายรักสุขภาพ แล้วก็ baked bean เนาะ อ๋อ ซุปถั่วใช่ไหม เนาะ ข้าวต้มเขาก็จะมีสองแบบนะ นี่มีข้าวต้มหมู โอ้ฝาหม้อร้อนอยู่นะ ระวังหน่อยนะ ร้อนเลยอ่ะ นี่ก็ปรุงได้ตรงนี้มีเครื่องปรุง ปรุงได้เลยนะครับ แล้วก็ นี่จะเป็นข้าวต้มขาว ก็เนี่ยมีเครื่องเคียง กุนเชียงกิมจิปลาแห้งผักดอง แล้วก็อะไรเนี่ยไชโป๊ผัดไข่ใช่ไหมเออนี่ไง หม้อนี้เปิดต้องระวังหน่อย เพราะว่าร้อนอยู่ จะบอกว่าเราชอบเบเกอรี่ที่นี่มากเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ย มีแบบว่า หลากหลายประเภทมากเลยนะ แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้น นี่ เลิศมาก ว้าวครัวซอง มีแบบว่า เยอะมากเลยอ่ะ นี่เราสามารถกินได้แบบว่า ตรงนี้แบบว่าจุกๆเลยนะ เออเลิศอ่ะ โหจะบอกว่าลายอาหารเขาก็เยอะมากๆเลยนะครับ แต่ที่เราแบบ happy สุดเลยคืออะไรเบเกอรี่เยอะมาก ยังไงเราก็ต้องกิน อันนี้เราตักมาเป็นน้ำจิ้มก่อนนะ ประมาณนึงก่อน โอเค เดี๋ยวเรา ลองชิมอะไรก่อนดีอะ ตักข้าวมาด้วยอะอันนี้ก่อนละกัน เฮ้ย หน้าตาดีอยู่นะ ดูสิ ดูข้างในสิ ว้าว เฮ้ยเขาทอดมาแบบกำลังดีน่ะ กำลังดี <laughs> ยังไม่ตื่นอ่ะ ยังเช้าอยู่ ขอชิมก่อน อืม โอ้อร่อยอ่ะ อันนี้เขาบอกเป็นคั่วกลิ้งอ่ะแต่เรามองว่ามันเหมือนกะเพราเลย เขาน่าจะติด
เหมือนกะเพรา
น่าจะติดป้ายผิดปะ อืม กะเพราอันนี้เผ็ดหน่อยนะ ก็นี่ข้าวผัดเบคอน เบคอนแบบเป็นเบคอนกรอบอ่ะ อืมข้าวผัดเด็กน้อย แล้วก็ อันนี้เอาผักมาทั้งหน่อยเนาะจะได้ครบห้าหมู่ นี่แล้วไส้กรอกเขาน่ากินมากเลยนะ มีทั้งแบบ ไส้กรอกไก่ ไส้กรอกหมูแล้วก็เบคอน นี่แล้วไส้กรอกหมูอ่ะมันมีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพริกเหรอเนี่ยมีแบบมีใส่พริกด้วยอ่ะอันนี้เรา เอาพริกมาน้อยหน่อยเรากลัวเผ็ด จิ้มซอส ไส้กรอกดีนะเนื้อแน่นเลย จะบอกว่า กินอาหารตอนเช้าอย่างเงี้ยนะครับกับวิวแบบว่าริมหาดก็ฟินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะมันเยอะมากเลยอ่ะเอาแล้วนี่เราตักอันนี้มาด้วย น้ำเต้าหู้เขาให้ไปตักเองแล้วตักมาเป็นน้ำเต้าหู้เม็ดแมงลักกับปาท่องโก๋ ไปกินก่อน รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมไปเก็บของแล้วก็เช็คเอาท์กันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะมาพักที่พักสวยๆร่มรื่นร่มรื่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปข้างล่างนะครับก็ตามมาเที่ยวมาพักกันได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของทางช่องไปนะครับ EP หน้าเราจะกลิ้งไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับไปแล้วครับ
วัตถุทรงกลม